ครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ WSC Switchboard นะครับ ก็คือ มารีวิวตู้ควบคุมปั๊มน้ำ นะครับ ก็คือตัวนี้ จะเป็นตัวควบคุมด้วยลูกลอยนะครับ ด้านหน้าตู้ก็จะมีหลอด power นะครับ เมื่อเรา on power main เข้ามาก็คือจะหลอด power ก็จะติดค้างนะครับ แล้วจะมีหลอด run นะครับ เมื่อปั๊มทำงานหลอด run สีเขียวตัวนี้ก็จะติด overload กรณี magnetic เกิดมีปัญหาหรือ overload จากตัวปั๊มนะครับ magnetic จะตัดการทำงานแล้วก็จะโชว์ lamp ออกมาว่าเกิด overload จากตัวปั๊มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น selector auto off manual auto ใช้กรณี ลูกลอยนะครับ คุมลูกลอยแล้วก็ off manual สามารถกดปุ่ม start stop เอง นะครับแต่คือ manual ต้องกด start ปั๊ม stop ปั๊มเองนะครับ แล้วก็ auto ใช้ลูกลอยคุมนะครับ ด้านใน ก็จะมีเบรกเกอร์ main นะครับ เป็น power นะครับ ตัวนี้แล้วก็ fuse control 220 โวลต์นะครับ ตัวนี้แล้วก็ magnetic overload นะครับ overload ตัวนี้ก็ใช้ ป้องกันมอเตอร์เกินกระแสเกินนะครับ เกิดการ short circuit หรืออะไรพวกนี้นะครับ overload ตัวนี้ก็จะตัดการทำงานของปั๊มเพื่อป้องกันมอเตอร์ไหม้นะครับ fuse control ด้าน 24 โวลต์นะครับ ที่ใช้กับลูกลอยเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็คือเอา 220 โวลต์มาเข้าหม้อแปลงแปลงไปใช้กับลูกลอยนะครับ เพื่อความปลอดภัย วิธีการทำงานของตู้นี้นะครับ ก็เหมือนเดิม เมื่อเรา on power ขึ้น หลอดหน้าตู้ก็จะติดนะครับ เป็นหลอด power ก็จะติด เมื่อเราต้องการ run ปั๊มกรณีที่ manual นะครับ สมมุติว่าเกิดอยาก on ปั๊มขึ้นมานะครับ โดยไม่ต้องสนใจลูกลอยนะครับ ก็คือกดตัวนี้ ปั๊มทำงาน กด stop กด on นะครับ แล้วก็ มาดูกันด้านในตัวนี้เมื่อ on ปุ๊บไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับ ก็คือจะมีไฟวิ่งไปที่ตัวปั๊มนะครับ ปั๊มก็จะทำงานนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ stop กด off ไปนะครับ แล้วก็ กรณี auto นะครับ ตัวนี้ จะใช้ลูกลอยเป็นตัวสั่งงาน จะสังเกตว่าตอนนี้ ปั๊มทำงานอยู่ run อยู่นะครับ ก็คือลูกลอยตกนะครับ เมื่อน้ำสูงขึ้นมา เต็มนะครับ เมื่อน้ำเต็มลูกลอยกระดกขึ้น ตั้งขึ้นปั๊มก็จะหยุดนะครับ เมื่อน้ำพร่องลงไป ปั๊มก็จะต่อ ประมาณนี้ใช้สำหรับเติมน้ำเก็บในแท้งอัตโนมัตินะครับ คือเรา ไม่ต้องไปดูมันนะครับ ก็คือตั้ง auto ไว้ มันก็จะเติมมาสต็อกเอาไว้ให้เองนะครับ ประมาณนี้ ถ้ากรณีเกิดทำอยู่นะครับ เกิดปั๊มทำงานอยู่ เกิด overload ขึ้น เดี๋ยวเราจะหลอกมันว่าเกิดการ overload ขึ้นที่ตัวมอเตอร์นะครับ เกิดผิดปกติปุ๊บ มันจะตัดการทำงานของตัวปั๊มออกเลยนะครับ แล้วก็ขึ้น overload เอาไว้นะครับ ต่อให้ลูกลอยจะขึ้นจะลงก็ไม่มีผลนะครับ จะตัดออกไปแล้ว จะขึ้นตัวนี้นอกจากเราจะมาตรวจสอบมอเตอร์ก่อนแล้วก็กด reset ที่ตรงนี้ ปั๊มถึงจะทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ กรณี manual เหมือนกันนะครับ กด on เอาไว้ เกิด overload ขึ้นนะครับ ก็จะตัดการทำงานเหมือนกัน ประมาณนี้แล้วก็โชว์ overload เอาไว้ ต่อให้มากดสตาร์ทอีกครั้งหนึ่งก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับ ต้องไปเคลียร์ปั๊มก่อน ไปเช็คปั๊มก่อนนะครับ แล้วกด reset ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจติดต่อสั่งทำได้ที่เบอร์ 0851791119 นะครับ หรือด้านล่างจะมีข้อมูลนะครับ ด้านล่างของตัว YouTube จะมีข้อมูลอยู่ว่าติดต่อที่ไหนนะครับ แล้วก็จะมี ID Line ให้นะครับ ใน Facebook อะไรพวกนี้นะฮะ ครับ ขอบคุณครับ